รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ลูกคุณน่ะรังแกลูกฉันทุกครั้งเลย
ผมว่าคุณไปดูแลลูกคุณให้ดีๆดีกว่าก่อนที่จะว่าลูกคนอื่นเขาอะ
ทำไม ผู้ชายเฮงซวย
ผู้หญิงงี่เง่า หยวนหยวนน่ะฐานะคนเคยมั่วปากกัน
ไม่ได้แต่ต้องการพ่อ
แต่ผมต้องการนี่ความเป็นแม่ มันไม่ได้สิ้นสุดแค่ตอนคลอดลูกเสร็จนะคุณ
แน่ใจนะคะว่าแค่เรื่องลูก ไม่ได้คิดจะจ้องจับหัวชาวบ้าน
ถ้าคุณเลือกฉันมากกว่าลูก ฉันคงจะเสียใจ
ที่ตรงนี้ คือที่ของเธอกับฉัน อยู่ด้วยกัน
จะไปหาอะไรมาจับซะหน่อย อย่างเช่น ค้อนปอนหรือว่าไม้หน้าสามอะไรอย่างเงี้ย
เอามาทำ
จะมาตีหัวเกรียนตัวพ่อให้แตก
ไม่เชื่อก็คอยดู เดี๋ยวจะหาว่าเฮียกังกลัว ไม่เตือน
ที่ตรงนี้ จะไม่มีคำว่าเหงา
นะฮะแล้วนักแสดงร่วมล่ะนอกจากมีทั้งพี่ก้องพี่ชาตินักแสดงแบบรุ่นใหญ่ๆเยอะมีพ่ออีทด้วย
มีพ่ออีทมีแม่อีทด้วยครับ
ใช่ไหมฮะ มีใครอีกครับ
มีพี่เอ๋พรทิพย์ มีพี่เอ็มอภินันท์
ครับ
พี่เกิร์
มีพี่ ใช่
แล้วก็พี่มิตรพี่มิตรบีทบ็อกซ์นี่ขวัญใจแม่
ใช่แล้วแล้วแล้วก็ในในเรื่องนี้ครับจะมี เพื่อนๆของผมเนี่ยจะเป็นแบบแก๊งวัยรุ่นที่แบบคอยสร้างสีสันให้ให้กับละคร
กวนประสาทแน่นอน
พอสมควรเลยล่ะ
เห็นบอกว่ามีหน้า present หนึ่งคนคือพี่เอ๋พรทิพย์
ใช่
ตามพี่ป๋อเรามาอยู่ช่องสามด้วยกันแล้วการแสดงเป็นยังไงบ้างฮะได้รับอารมณ์ความร้ายกาจอะไรลงไปไหมฮะ
ได้ปะทะเยอะไหม
จริงๆเกรทเขาจะเจอมากกว่าจะไม่ค่อยได้เจอเพราะว่าเขาเป็นพี่สะใภ้
เอ๋เป็นพี่สะใภ้ของผมเพราะว่าเป็นภรรยาของพี่ก้องในเรื่องนะครับก็แรกๆผมก็ต้องปะทะคารมเหมือนกันนะตอนตอนที่เข้าฉากด้วยกันเหมือนเราเป็นเป็นเราเหมือนเรารู้นิสัยรู้นิสัยของ เรื่องนี้ว่าเขาเขาเล่นเป็นคนยังไงอะไรแบบนี้เราก็เลยจะไม่ค่อยชอบเขาก็จะมีปะทะคารมกันอะไรแบบนี้ครับ พลังเยอะมาก
พลังเยอะนะพี่เอ๋นะฮะประสบการณ์เยอะโชคโชนด้วยนะครับ
ใช่ มืออาชีพ
ในมุมมองการเป็นคู่กัดนะฮะลงเอยที่สุดแล้วเนี่ย